ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป อรมณีจันทร์ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภในเดือน ในเดือนมีนาคม สองห้าหกหก ค่ะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูให้ด้วยนะคะ รับดูดวง รับดูดวง สิบ คำถาม สองร้อย บาท รับดูดวง รับดูดวง สิบ คำถาม สองร้อย บาท ท่านใดที่สนใจกรุณาไลน์ติดต่อมาเท่านั้น ท่านที่สนใจกรุณาไลน์ติดต่อมาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ท่านที่ต้องการดูดวง ดวง สิบสอง ราศีในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ดวง สิบสอง ราศีในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปนะคะ เจอมลมลภาวะเป็นพิษกับผู้หญิงที่ สวยร้าย คุณอะ คุณมีศัตรูอะ คุณอะมีศัตรู เป็นผู้หญิงที่ สวยกว่ารวยกว่า คุณมีศัตรูเป็นผู้หญิงที่ แซ่บ สวย รวย แซ่บร้ายกาจ คุณมีศัตรูเป็นผู้หญิงที่สวยกว่ารวยกว่านิสัยร้ายกาจอะ แล้วผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นพวกลูกครึ่ง ไม่ใช่ไทยแท้อะ อาจจะเป็นลูกครึ่งไทยจีน ลูกครึ่งไทยเกาหลี ลูกครึ่งไทยฝรั่ง ลูกครึ่งไทยพม่า ลูกครึ่งไทยเขมร ไทยเวียดนามอะไรแบบเนี้ย คือคุณอ่ะจะมีศัตรูอ่ะ เป็นผู้หญิงที่แบบ ร้ายกาจอ่ะ เป็นผู้หญิงที่สวยกว่าแล้วก็ร้ายกาจอ่ะ แล้วคุณอ่ะเหมือนกับว่าทำอะไรไม่ได้อ่ะ นอกจาก ทำใจ อาจจะเป็นคู่แข่งในสายงานหรือเป็นคู่แข่งทางความรักก็ได้นะ คุณจะถูกเพศตรงข้ามอ่ะ แบบ เออ เหมือนเขาจะบล็อกเฟซบล็อกไลน์คุณนะ คุณจะถูกเพศตรงข้ามแบบไม่สนใจใยดีอ่ะ เหมือนเขาจะบล็อกเฟซบล็อกไลน์คุณอ่ะ ในด้านการงานของคุณอ่ะ มันจะมีความก้าวหน้านะ แต่ในด้านความรักอ่ะ ไม่สมหวัง ในเดือนมีนาคมเนี่ย คุณอ่ะ จะมีโอกาสได้ทำงานในองค์กรใหญ่ เป็นบริษัทใหญ่ อาจจะเป็นบริษัทข้ามชาติหรือแบบ เป็น เป็นบริษัทแบบใหญ่ๆอ่ะ เออ เป็นบริษัทที่มันค่อนข้างแบบ เป็นบริษัทใหญ่ที่น่าเชื่อถือ คุณมีพลังของการหยั่งรู้อนาคตนะ คุณมีพลังของการหยั่งรู้อนาคต ในเดือนมีนาคมเนี่ย คุณน่ะจะได้เดินทางไปเที่ยวทะเลนะ เป็นช่วงที่คุณน่ะจะได้เจอผู้ทรงภูมิความรู้ทางธรรมอ่ะ เหมือนคุณน่ะจะได้ล่องเรือนะ อาจจะได้ไปเที่ยวทะเล คุณจะได้เจอหมอดูเก่งๆด้วยนะ แต่เหมือนคุณน่ะเป็นคนที่คาดการณ์ล่วงหน้าได้แม่นยำอ่ะ เหมือนคุณเป็นคนมีเซนส์ เทวทูต เมตตรอน เมตตรอน ชื่อเหมือน อ่า ทรานส์ฟอร์เมอร์ ชื่อเหมือนหุ่นยนต์ในหุ่นยนต์ในหนัง ทรานส์ฟอร์เมอร์ อ่ะ เมตตรอน เมตตรอนเนี่ย Archangel เมตตรอน สี่ชักะ จักกะที่หก คุณเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายนะ คุณเป็นคนที่อ่อนไหวง่าย ซึ่งมันเป็นลักษณะของคนที่จิตใจดี และคุณก็เป็นคนที่อ่อนไหวในเรื่องความรัก ได้เทวทูตแอเรียลกับเมตาตรอน คุณอ่อนไหวในเรื่องความรัก และคุณมักจะเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง คุณค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็อ่อนไหวในเรื่องความรัก คุณน่ะตัดสินใจไม่ถูกอะว่าจะไปทางไหนกับชีวิตน่ะ มันจะมีตัวคุณน่ะอยู่ระหว่างซ้ายกับขวา คุณเลือกไม่ถูกอะ อาจจะหมายถึงเมียน้อยเมียหลวงก็ได้นะ การงานของคุณน่ะจะประสบความสำเร็จ คุณน่ะให้ระวังโรคที่ภัยที่เกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหาร โรคลำไส้ โรคกระเพาะอาหารน่ะ ที่ว่ามันจะมีเข้ามา คำแนะนำเนี่ยก็คือว่าคุณน่ะเป็นคนโรแมนติกนะ เพียงแค่ว่าขาดคนที่จะเข้ามา ขาดคนที่จะเข้ามาสร้างความโรแมนติกให้คุณ อันเนี้ยหมายถึง Rest and Rejuvenation การพักผ่อนและการฟื้นฟูสภาพร่างกาย อาจจะหมายถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยที่มีเข้ามาแล้วคุณก็จะได้เจอหมอเก่งๆอ่ะ ที่ว่าเขาจะรักษาคุณอ่ะ การเงินของคุณจะดีนะ Door to Value ประตูแห่งความร่ำรวย จักระที่หนึ่ง เทวทูต ไมเคิล ไมเคิลเป็นนักรบสวรรค์ เอ๋ไม่ได้นับถือทางพระเจ้านะ แต่จริงๆ เอ๋ เอ๋มีความรู้เกี่ยวกับศาสนาคริสต์ดีนะ ค่อนข้างดีเลยแหละ เทวทูตองค์นี้รบเก่งที่สุดในสวรรค์ รบเก่งที่สุด แสดงว่าคุณอ่ะจะร่างกายแข็งแรงขึ้นนะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ว่าคุณอ่ะจะต้องต่อสู้กับศัตรู Blossom Abundant Abundant เบ่งบาน เปล่งปลั่ง และอุดมสมบูรณ์ แสดงว่าคุณน่ะจะมีความสุขมากขึ้น Woman Woman holding a heart คุณเป็นที่รักของใครบางคนนะ คุณน่ะเป็นที่รักของใครบางคน และคุณก็ได้หัวใจของเขามา มีคนที่ตกหลุมรักคุณ จากความที่ว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบจิตใจดี คุณเป็นคนจิตใจดี คุณเป็นคนฉลาด แล้วก็คุณตกหลุมรักเขาเหมือนคุณจะถูกบล็อกเฟซบล็อกไลน์อ่ะ อาจจะมีปัญหากับตำรวจด้วย คุณน่ะจะมีปัญหากับตำรวจ ถ้าคุณทำธุรกิจผิดกฎหมายอ่ะ ถ้าคุณน่ะค้ายาเสพติดน่ะ คุณจะโดนตำรวจจับ เพราะไพ่มันขึ้นเป็นคนน่ะกำลังดูดฝิ่น อันนี้คือจะโดนบล็อกเฟซบล็อกไลน์ อันนี้กุมารทอง คุณควรจะทำบุญนะ ให้ผีเด็ก ทำบุญให้ ให้ผีเด็กทำแท้ง ทำบุญให้ผีเด็กทำแท้ง ทำบุญให้กุมารทอง คุณน่ะมีภาระหนี้สิน คุณมีปัญหาเรื่องหนี้สิน เหมือนคุณจะทะเลาะกับแฟนนะ แล้วก็มีความเจ็บช้ำอะไรบางอย่างอะ คุณมีความสุขเมื่อคุณได้ music อะ คุณมีความสุขเมื่อคุณได้ร้องเพลง คุณมีความสุขเมื่อคุณได้ music เพราะว่าคุณเป็นคนแบบนี้ แต่แน่นอนเลยเอ๋ว่าคุณน่ะเป็นคนคิดมาก สิ่งเนี้ยมันเป็นลักษณะของคนที่ เอ่อ เป็นคนทำงานเก่งแล้วคิดมากอะ คนทำงานเก่งอะมักจะคิดมาก อาชีพที่ป่วยเป็นโรคเส้นโลหิตในสมองแตกมากที่สุดก็คือทนายความผู้พิพากษาอัยการ อาชีพที่ป่วยเป็นโรคทางสมองมากที่สุดก็คือเนี่ยแหละ คนที่บอกก็คือคนที่เป็นทนายเนี่ยแหละ เขาบอกว่าเขาไปงานศพทุกเดือนเลย ทนายป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับทางสมองอะเยอะมาก เส้นโลหิตในสมองแตกบ้าง เนื้องอกในสมองบ้าง อะไรแบบเนี้ย การ การเครียดเนี่ยจะทำให้คุณน่ะป่วยได้ เพราะว่าคนที่เป็นทนายจะป่วยเป็นโรคทางสมองอะซะเยอะ มีคนตกหลุมรักคุณนะ มีคนมองว่าคุณน่ะสวยมาก คุณจะได้รู้ความจริงบางอย่างอะที่ว่าทำให้คุณน่ะเจ็บช้ำ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่ะปิดตาข้างเดียว ที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่ะปิดตาข้างเดียว แต่มันก็จะมีคนน่ะมาเล่าบางอย่างให้คุณฟังอ่ะ คุณอาจจะไม่ยอมรับความจริงนะ แต่ความจริงอ่ะจะปลดปล่อยคุณ คุณไม่ยอมรับความจริง แต่ความจริงอ่ะมันจะปลดปล่อยคุณ เหมือนลูกคุณอ่ะเป็นคนเลว ลูกคุณอ่ะไม่ดี แต่คุณก็จะบอกว่าลูกคุณอ่ะเป็นเด็กดีนู่นนี่นั่น จริงๆลูกคุณอ่ะไม่ใช่คนดี แต่คุณไม่ฟังอ่ะ เหมือนกับว่าในสายตาคุณอ่ะลูกอ่ะเป็นเทวดา พอมีคนมาว่าบอกลูกคุณเนี่ยไม่ดี เกเร คุณก็ไม่ฟัง ความจริงอ่ะมันจะปลดปล่อยคุณ ถ้าคุณหลอกตัวเองอ่ะ มันก็จะทำให้ปัญหามันบานปลาย บางทีอ่ะคุณอาจจะไม่ยอมรับความจริงก็ได้ เรื่องที่ว่าลูกชายคุณอ่ะเป็นตุ๊ด คุณอ่ะจะได้รับรู้ความจริงบางอย่าง และสิ่งเนี้ย คุณอ่ะจะได้รับรู้ความจริงบางอย่าง และสิ่งเนี้ยมันทำให้คุณน่ะเจ็บปวด สาวโสดเนี่ยจะมีคนมาตกหลุมรักเพราะเขามองว่าคุณเนี่ยสวย คุณอะเหมือนจะเข้าทางธรรมอะ คือปัญหาที่เกิดขึ้นมันทำให้คุณแบบ เฮ้ยไม่ไหวแล้วอะฉันฉันจะแย่แล้วฉันขอเข้าทางธรรมเถอะ นี่คือสิ่งที่คุณเป็นนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีค่ะท่านจะท่านใดที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณาแอดไลน์มาเท่านั้นนะคะกรุณาแอดไลน์มาเท่านั้นไม่ต้องโทรมานะคะกรุณาแอดไลน์มาเท่านั้นเอ๊จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปกรุณาแอดมาที่ aetarot สองสี่กับปัญญาห้าเก้าเก้า P A N Y A ห้าเก้าเก้า P A N Y A ห้าเก้าเก้า ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ